Facebook ยัง work อยู่จริงหรอ ไทยเนี่ยนะครับติดอันดับหนึ่งเลยนะครับของการบริโภคสินค้าออนไลน์ คนไทยใช้ Facebook ประมาณ สี่สิบแปด ล้านคน ติดอันดับต้นๆของโลกเลย สวัสดีครับพบกับผมไมกี้ เจ ซี นะครับกับสาระดีๆบนโลกออนไลน์นะครับ ในเทปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง Facebook นะครับ การใช้ Facebook ยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ การหาลูกค้าทำให้ร้านค้าเราสวยงามนะครับ การวางโฆษณานะครับ รวมถึงการสร้างแชทบอทสร้าง เอ ไอ นะครับ แล้วก็การทำให้ Facebook เราเนี่ยนะครับมียอดไลค์ยอดวิวเยอะๆ รวมถึงการไลฟ์วิดีโอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในแพลตฟอร์ม Facebook มันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นประโยชน์อย่างไร มันยังใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเนื้อหาเรื่อง Facebook อย่างเดียวเลยนะครับ มีคนหลายคนถามว่า Facebook ยัง work อยู่จริงหรอนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบโจทย์นะครับสถิตินะครับ คนไทยใช้ Facebook ประมาณ สี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งมันก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรของเราอยู่แล้ว ในโลกนี้คนใช้ Facebook ประมาณ สองพัน ล้านคน ซึ่งเมืองไทยเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับในการเสพ Facebook เขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วคนไทยเนี่ยเล่นเน็ตหรือว่าใช้ออนไลน์เนี่ยประมาณ เก้า ชั่วโมงนะครับในอาเซียนที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นของฟิลิปปินส์ไปแล้วที่สองก็เป็นบราซิลนะครับสามคือไทยแลนด์นะครับเขามีวิจัยมาแล้วนะครับว่า ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ทำธุรกรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการใช้ จองโรงแรมนะครับจองตั๋วเครื่องบินซื้อสินค้าออนไลน์ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่าธุรกรรมต่างๆพวก M-Banking iBanking นะครับอยู่ใน Social E-commerce ซึ่งมันเติบโตทุกปีทุกปีแล้วไทยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการเติบโตเนี่ยผมบอกเลยว่า Facebook เนี่ยสามารถทำเป็น viral upward ได้มากนะครับ แปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคนะครับตัดใจซื้อสินค้าตามคำแนะนำของคนรู้จักก็คือถ้าคุณมีเพื่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะเห็นคุณแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่า มันเป็นการ viral marketing ก็คือเหมือนคนบอกต่อแทนที่เราจะไปบอกต่อตามเพื่อนบ้านหรือบอกต่อตามเจอกันเจอหน้ากันแบบออฟไลน์นะฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถกระจายข่าวกระจายของที่คุณจะขายไปได้มากขึ้นกว่าเดิมผลสำรวจจาก Facebook บอกว่าสำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะครับจะมีเพื่อนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนที่รู้รู้จักกันจริงๆนะครับส่วนผู้หญิงจะมีเพื่อนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกคนที่อยู่ใน Facebook ที่เรารู้จักกันจริงๆที่เหลือก็จะเป็นเพื่อนที่เราไม่รู้จักเพื่อนตามออนไลน์บ้างหรือว่าอาจจะมาแอดเราโดยไม่รู้ตัวบ้างนะครับซึ่งแปลว่าถ้าคุณโพสต์อะไรไปอย่างหนึ่งขายสินค้าอย่างหนึ่งไม่ว่าทุกคนน่ะที่อยู่ใน Facebook ของคุณในฟีดคุณเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะเห็นหมดนะครับ Facebook จะจำกัดแค่ร้อยคนนี่เป็นเพราะว่าเป็นอัลกอริทึมของ Facebook ที่จำกัดออกมาคือการ limit การรับชมโฆษณานะครับแต่มันก็ยังเป็นการ โฆษณาที่ดีอยู่ดีนะครับ ซึ่งแปลว่าธุรกิจเล็กๆก็สามารถแจ้งเกิดได้บน Facebook นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนเยอะเพื่อนน้อยยังไงนะครับ แต่ว่าในการโพสต์หนึ่งครั้งเนี่ยเขาสามารถเห็นและและรับรู้ได้ว่าคุณกำลังขายอะไรอยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นเรื่องเรื่องทำเลเหมือนก่อนแล้วต้องมีทำเลดีๆ อันนี้คุณอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ คุณแค่มีหน้าร้านทำแฟนเพจให้คุณสวยๆนะครับ แล้วก็ add เพื่อนเยอะๆ มีคนติดตามเยอะ ก็สามารถที่จะขายของได้นะครับ ยิ่งมีเพื่อนเยอะเท่าไหร่ ก็สามารถให้คนมาติดตามคุณได้ ข้อดีนะครับของการทำ Facebook เนี่ย คุณสามารถกำหนดพื้นที่ได้เลย หรือเขาเรียกว่า location targeting นะครับ คือถ้าสมมติคุณอยู่ตรงนี้บริเวณพื้นที่สมมติว่าอยู่บางบัวทอง แล้วคุณอยากให้ลูกค้าแถวบางบัวทองเนี่ยรับรู้สินค้าของคุณเนี่ย สามารถกำหนดเลยว่าระยะทาง ห้า เมตร หรือ ห้า กิโล หรือ สิบ กิโลอ่ะ สามารถรับรู้ข้อมูลของคุณได้ อันนี้ไม่ใช่แค่จำกัดแค่พื้นที่เดียว อันนี้คือทั่วโลกเลยนะครับ หรือว่าคุณอยากไปกว้างกว่านั้นก็สามารถ config หรือเลือกพื้นที่ที่คุณอยากจะโฆษณาตรงนั้นได้ อันดับ สอง demographic targeting นะครับ หรือข้อมูลประชากร เขาสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าประชากรหรือคนลูกค้าที่คุณอยากจะโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอายุ สิบ ขวบถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ มีสีผิวอะไร มีความสูงเท่าไหร่นะครับ สนใจเรื่องอะไร เขาสามารถระบุแล้วก็สามารถเจาะจงการโฆษณาให้มันดูง่ายขึ้นได้สำหรับลูกค้าที่คุณอยากได้นะครับ อันดับ สาม Interesting Targeting นะครับ ระบุเลยว่าลูกค้าสนใจอะไร ถ้าคุณเล่น Facebook คุณจะรู้ว่ามันจะมีกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มรักสัตว์ รักรถ รักสุขภาพ ถ้าสมมติลูกค้าคุณคลิกในกลุ่มนั้นๆนะครับ มันก็จะขึ้นฟีดเรื่องสินค้าของคุณมากขึ้น หรือจะไปโฆษณาเรื่องของกลุ่มโดยเฉพาะ อันนี้ Facebook ก็จะมีกลุ่มเลือกคุณเลยว่าคุณอยากจะเอาสินค้าคุณเนี่ยไปโฆษณาในกลุ่มไหน อันดับ สี่ behavior targeting นะครับ ก็คือพฤติกรรมของ user พฤติกรรมของคนที่เล่น Facebook Facebook จะรู้เลยนะครับว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร จะรู้ได้ยังไงครับ ถ้าคุณคลิกอันนั้นบ่อยๆเนี่ย มันก็จะขึ้นฟีดนั้นบ่อยๆเลย ถ้าคุณคลิกเรื่องของรถ มันก็จะรถทั้งฟีดเลยนะครับ ถ้าคุณคลิกเรื่องของอาหารก็จะอาหารทั้งฟีดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะโฆษณาใน Facebook เนี่ยนะครับ คุณสามารถเลือกเลยนะว่า พฤติกรรมของคนที่คุณอยากจะไปโฆษณาด้วยเนี่ยนะครับ เลือกสิ่งที่ชอบชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะดูเลยว่าคนนั้นน่ะนะครับมีความสนใจอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็จะเอาโฆษณาที่คุณแฝงเนี่ยไปใส่ในหน้าฟีดเขาเลย auto ถ้าคุณจะโฆษณานะครับ อันที่ ห้า พูดถึง connection targeting นะครับเขาจะเลือกว่า device ที่คุณใช้เนี่ยใช้ device ของอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Android iOS ก็คือว่าเขาจะดูด้วยว่า speed ที่คุณใช้เนี่ยใช้เร็วใช้แรงขนาดไหนเพื่อเหมาะสมในการโฆษณานะครับ สมมุติถ้าคุณมี speed ที่ต่ำ device คุณต่ำอาจจะไม่ได้ทันสมัยมาก เขาจะเลือกไฟล์วิดีโอที่ไม่ได้แบบว่ามีพิกเซลหรือมีความชัดคมเยอะนะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับ device คุณ แต่ถ้าว่า device คุณดีนะครับเขาก็อาจจะเลือกวิดีโอที่มีภาพความชัดอย่าง สี่ เค มาให้ หรือ ในการที่ทำ connection targeting เนี่ยนะครับเขาจะเลือกเลยนะว่า device คุณเนี่ยเก่าแล้ว สมควรการเปลี่ยนแล้ว เขาก็จะมีโฆษณาแอบแฝงนะครับ มาเหมือนโฆษณาให้คุณเปลี่ยน device ใหม่ๆ คุณจะสังเกตได้ถ้ามุติคุณใช้ iPhone อยู่ แล้วคุณคิดว่า iPhone คุณอะเก่านะครับ พอเก่าปุ๊บเนี่ย ตอนที่ iPhone ออกใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีโฆษณาแอบแฝง คุณควรจะเปลี่ยน iPhone หรือโฆษณา iPhone จะเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า connection targeting เขาจะดูจากว่าเครื่องมือสื่อสาร แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับว่าคุณโหลดแอปพลิเคชันอะไรที่มันลิงก์กับ Facebook ไว้เยอะไหม ถ้ามันลิงก์ไว้เยอะเขาก็จะป้อนแอปอันนั้นเนี่ยที่น่าสนใจให้คุณเข้ามากดโหลดให้เยอะๆ อันนี้ก็เป็น ห้า อย่างนะครับที่สามารถเอาไปใช้โฆษณาใน Facebook ได้ ก็ที่ผมพูดนะครับ ธุรกิจเล็กๆ ที่อยู่ใน Facebook ก็สามารถแจ้งเกิดได้เช่นกัน โดยงบประมาณที่ต่ำนะครับ คุณสามารถที่จะใช้ Facebook ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด ส่วนใน อี พี หน้านะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรติดตามชมครับ